มันเป็นช่วงเฟส TikTok เฟส 3แล้วจะหาเงินง่าย หาเงินยาก หาเงินง่ายยังไง จะทำยังไงนะคะ มันยังหาได้อยู่ และก็หาง่ายอยู่นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองเข้ามาช้า ดังนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ออกมาไลฟ์สด ใครที่ยังไม่ออกมาทำคลิปทำเลยค่ะ ทำแล้ว เอ๊ะ ทำไมฉันทำคลิปแล้วไม่มีใครดูนะคะทำให้มันถูกหลัก ถูกหลักกับช่องที่คุณทำ นะคะ ให้มันตรงกับช่องที่คุณทำ ทำอะไรก็ได้ สัก 15 วินาทีนะคะ ให้เขาดูย้อนไปกลับไปกลับมานะคะ คลิปของคุณจะเป็นไวรัลได้นะคะ ดังนั้นน่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำคลิปนานๆนานๆมาสายความรู้นะคะ สายความรู้ไม่น้อยคนนะคะ ที่จะมีคลิปเป็นไวรัลนอกจากคนคนนั้นดังจริงๆ แต่ว่าถ้าคลิปทั่วไปเนี่ยทำแป๊บเดียว 15 วินาที เดี๋ยวมันก็เป็นไวรัลได้นะคะ ย้อนไปพอเขาดูเสร็จแล้วก็ถามคำถามนะคะ อย่าทำคลิปอย่าไปบอกเขาว่าเป็นประโยคบอกเล่าแค่นั้นเองค่ะ พาดหัวต้องเป็นคำถาม หรือวิธีการหรือเทคนิคอะไรเงี้ยค่ะก็ใส่เข้าไปเนาะ แล้วอย่างไงอ่ะมันจะทำให้เรา ได้ยอดชมมากขึ้นนะคะ เอ๊ะใครจะเป็นคนแรกนะ ที่จะมาทักทายบอสฝนนะคะ ก่อนอื่นขอให้นำตัวก่อนบอสฝน Business Owner เจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดเลียจานนะคะ ร้านดังที่อยู่บางแสนวันนี้มาพบกับทุกท่าน รอบเช้าซึ่งหายไปนาน FC หายหมดเลย เริ่มใหม่ เริ่มปั้นใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ก็มาทักทายแล้วก็ให้ ความรู้แบ่งปันความรู้นิดๆหน่อยๆพอนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ออกมาไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็จะมีช่องทางว่ามาไลฟ์สดกันหน่อย เพราะว่ามีปุ่มไลฟ์แล้วเนี่ย ถ้าไม่ออกมาไลฟ์นะคะ มันเสียโอกาสมาก รู้ไหมคะว่าการที่คุณมาไลฟ์สดเนี่ย คุณได้อะไรจากการไลฟ์สดช่อง TikTok บ้างนะคะ รู้ไหมคะ ถ้าใครทราบแล้วรบกวนพิมพ์หนึ่งให้ด้วยนะคะ รู้ไหมคะว่าการที่เราออกมาไลฟ์สดในช่อง TikTok นี้มันได้อะไรบ้างนะคะ ใครทราบแล้วพิมพ์หนึ่งให้ด้วยนะคะ ใครไม่ทราบเลยเฮ้ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรทำไมต้องออกมาไลฟ์นะคะ ก็กดศูนย์นะคะ วันนี้วัดฝนก็จะมาบอกในเรื่องของ personal branding แล้วก็ รวมมาถึงการออกมาไลฟ์ว่าประโยชน์ที่เราได้จากการมาไลฟ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปัน อยากทักทาย FC จังเลย ใครจะเป็นคนแรกที่จะทำให้บอสฝนว่าสวัสดีค่ะนะคะ หายไปนานเลย ยินดีต้อนรับนะคะ อะไรอย่างเงี้ยจะมีคนแรกไหมเนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ใครเข้าร่วมแล้ว อ่ะ FC เรา FC กลางคืน ถ้าเราออกมาไลฟ์นะคะ ถ้าออกมาไลฟ์อย่างกลางคืนเนี่ยบอสจะอยู่กลางคืน 5 ทุ่มครึ่งซะส่วนใหญ่ คนก็ดูไม่เยอะแล้วค่ะก็ประมาณ100-200หน้าจอนะคะหลังจอก็ประมาณ 2-3 พันแต่ว่าทีนี้ ตอนเช้ามันได้หายไปแล้วก็กลับมาใหม่ FC ตอนเช้ากับตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะตอนเช้าจะเป็นกลุ่มของคนที่ว่างงานเป็นกลุ่มของแม่บ้านซะส่วนใหญ่ดังนั้นนะคะใครที่ คิดว่าตัวเองจะไลฟ์ช่วงไหน นะคะก็เอาให้มันแน่นอน ไลฟ์เป็นเวลานะคะมาเป็นเวลาสมมติเรามาเที่ยงก็คือเที่ยงตรง เลยน่าจะไม่เกิน 5-10 นาทีถ้าหลังจากนั้นนะคะ FC เขาจะไม่รอคุณ เขาจะเอ้ย มาหรือเปล่าวะมาหรือเปล่าวะนะคะดังนั้นเนี่ย ตรงเวลานิดนึงสำหรับใครที่ทำช่องใหม่ๆปั้นช่องใหม่ๆนะคะให้ตรงเวลากับการไลฟ์สดแค่นั้นเองนะคะสำหรับใครที่ เก่าแล้วนะคะฉันอยากจะกระโดดไปไลฟ์ช่วงนั้นกระโดดไปไลฟ์ช่วงนี้ก็ลองทำดูค่ะเพราะนี่คือช่องคุณ ถ้าคุณไม่ลองแล้วมีครูโค้ชคนนั้นบอกว่าเธอต้องไลฟ์เป็นเวลาอย่างนั้นอย่างนี้ ผลลัพธ์ที่ได้มันคือตัวเราและมันคือตัวคุณลองเอาไปทำดูนะคะ หลายๆคนบอกว่าเธอไลฟ์ช่วง 2 ทุ่มสิมีคนเยอะ ใช่ค่ะ ใครๆก็มาไลฟ์ช่วง 2 ทุ่ม ถึง 4 ทุ่มทุกคนเลยต่างแย่งลูกตากันนะคะลอง ไปไลฟ์เวลาสักตี 1ดูบ้าง หรือตี 5อะไรอย่างเงี้ยลองไปไลฟ์ดูนะคะ ไม่ค่อยมีใครไลฟ์ เวลานั้นมันจะทำให้คุณก็มี FC เข้ามาทักทายสิ FC ที่เขาไปตลาดเช้ามานั่งหั่นผักหั่นของเป็นแม่ค้าเขาก็มานั่งดูคุณได้ หรือใครที่นอนไม่หลับเขาก็มาดูคุณได้ ถ้าเป็นช่วง 2 ทุ่ม ถามว่าถ้าเรา ขออภัยค่ะถามว่าถ้าเราไม่มีคอนเทนต์ที่ดีพูดไม่โอเค เขาก็ไปห้องครูโค้ชที่ดังๆทั้งนั้นแหละนะคะดังนั้น เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเรายังไม่เก่งหรือยังไม่มี FC นะคะลองเลื่อนเวลาไปไลฟ์เวลาอื่นดู แค่นี้นะคะหรือใครอยากติดตามบอสช่วง 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ช่วงนั้นสนุกสนานมากทุกคืนนะคะทุกคืนไม่หยุด นะแต่ตอนเช้าเนี่ย คือบอสเคยไลฟ์ตอนเช้าแล้วทีนี้ตอนเช้า FC เยอะ แล้วมีงานเยอะ ต้องออกไปส่งของต้องอะไรหลายๆอย่างก็เลยเปลี่ยนใหม่นะคะไปไลฟ์กลางคืนช่วงกลางคืนเนี่ยจะสนุกสนานจะแซวหยอกล้อกันแล้วก็มีคนดูเยอะด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีใครลงมาทักทายบอสแม้แต่คนเดียวอยู่ทั้งหมด4ล้านคน4คนนะคะไม่มีใครลงมาสวัสดีเลยค่ะว่าสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะนะคะดังนั้น บอสอยากจะแนะนำนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เราไปดูช่องคนอื่น ถ้าเราเป็นผู้ชมไลฟ์นะคะ ตามธรรมเนียมเราควรจะทำเป็นธรรมเนียมก็คือลงไปทักทายสวัสดีค่ะผู้จัดสวัสดีค่ะทุกท่านที่อยู่ในห้องและก็ช่วยกดหัวใจกดแชร์หรืออะไรก็ได้ตามที่คุณถนัดนะคะนี่มันคือธรรมเนียมสำหรับการชม TikTok นะคะดังนั้น ไม่รู้ล่ะแต่เมื่อเวลาคุณไลฟ์เมื่อไหร่นะคะคุณจะเป็นแบบนี้ สิ่งไหนที่เราทำกับใครก่อนสิ่งนั้นนะคะมันจะ feedback กลับมาหาเราไม่เชื่อลองทำดูนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ขึ้นไปแล้วก็นั่งฟังคุณจะพูดอะไรคุณก็พูดมาเถอะฉันจะนั่งฟังเธอนะครับคนคนหนึ่งที่เขามาเล่ามาไลฟ์สด อันนี้บอสไม่ได้พูดถึงบอสคนเดียวนะคะพูดถึงคนอื่นคนคนหนึ่งที่เขาขึ้นมาไลฟ์สด นั่งดูอยู่คนเดียวผู้จัดแต่คนเดียวอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นก็ดูเขาหมดแหละ สวัสดีค่ะคุณ6359นะคะสวัสดีค่ะ มานั่งไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคะหรือว่าบอสพูดคนเดียวแล้วไม่ชัดอะไรเลยก็เลยไม่มีใครตอบมานะคะถ้าชัดก็รบกวนฝากพิมพ์หนึ่งให้ด้วยนะคะว่าชัดค่ะไปต่อได้นะคะ ดังนั้น เมื่อเวลาคุณไลฟ์สดเนี่ยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้พอคุณนั่งไลฟ์ปุ๊บอุ้ยไม่มีใครมาดูไลฟ์เราเลยล่ะไม่มีใครมาชมไลฟ์ไม่มีใครอะไรกับเราเลยนะคะ มันจะกลายเป็นแบบนี้อัตโนมัติ นี่ค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยทำกับคนอื่นเลยไปดูไลฟ์คนอื่นแล้วก็เฉยๆจะพูดอะไรก็พูดไปนะคะ ไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคะถ้าชัดรบกวนนะคะใครก็ได้พิมพ์หนึ่งให้บอสด้วยนะคะบอสจะได้ไปต่อวันนี้มาไม่นานค่ะขอสักอีก10นาทีแล้วกันนะคะมาแจ้งข่าวว่า บอสย้ายเวลาไลฟ์แล้วนะคะไปไลฟ์เวลา 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งใครอยากติดตามก็เชิญติดตามได้นะคะช่วงนั้นจะคลึกครื้นน่าดูอันนี้ช่วงตอนเช้าเนี่ยต้องมาปั้นใหม่อะไรใหม่หมดเลย มันจะกลายเป็นว่าเราต้องมาเริ่มใหม่ นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีคำถามในเรื่องของ TikTok ใครมีคำถามในเรื่องของ TikTok รบกวน หรืออยากถามบอสได้นะคะ ทำคลิปแนวไหน ออกมาไลฟ์สดเวลาไหน นะคะ คอนเทนต์ต้องทำแบบไหน ถามได้นะคะถามได้นะคะ คำถามที่ถามมาถ้าตอบได้บอสตอบให้นะคะถ้าไม่ได้ก็คือจะเดี๋ยวตัดกลับมาตอบให้ จะมาบอกว่าวันนี้ที่ออกมาไลฟ์นะคะก็คือว่า FC ที่ตอนเช้าที่บอสหายไปเดือน2เดือนเนี่ยจะบอกว่าบอสไปไลฟ์ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งทุกวันนะคะโดยไม่ได้ทำโฆษณาใดๆก็คือไปไลฟ์แล้วก็เริ่มปั้นช่องนั้นใหม่ละทีนี้ช่องนั้นเวลาไลฟ์ปุ๊บเนี่ยก็จะมี FC ขึ้นมาเยอะดังนั้นใครอยู่ช่วงเช้าใครอยากติดตามก็ติดตามได้แต่ว่าช่วงเช้าไม่ต้องน้อยใจนะคะจะพยายามมาให้บ่อยขึ้น แล้วตอนว่างก็จะพยายามมาให้บ่อยขึ้นดังนั้นถ้าใครอยากติดตามนะคะอยากติดตามหรืออยากมารับสาระ คอนเทนต์ความรู้แบ่งปันรับความรู้จากบอสไปก็เรียนเชิญได้นะคะจะมาเวลาบ่ายสอง ลงประมาณบ่ายสอง บ่าย 2นะคะจะมาบ่าย 2ก็ลงประมาณบ่าย 2:40นะคะเวลานี้วันนี้จะมาให้คอนเทนต์ในเรื่องของการสร้าง personal branding personal brand นะคะทุกคนหลายๆคนนะคะ คนที่จะหยุดซื้อของคุณคนที่จะหยุดดูคุณ 1คุณต้องชัดเจนใน โปรไฟล์ที่คุณสื่อใน TikTok ถ้าโปรไฟล์คุณไม่เด่นมีแต่หน้าโผล่มามีแต่ใส่หน้ากากใส่แมสใส่แว่นตาอย่างเงี้ย คุณอย่าคิดนะคะว่าคุณจะขายของได้และคุณอย่าคิดนะคะว่าเขาจะติดตามคุณ นะคะ คุณอย่าคิดว่าเขาจะติดตามคุณถ้าโปรไฟล์คุณไม่เด่นสวยมาแต่ไกลนะคะเมื่อไหร่ที่โปรไฟล์คุณเด่นเขาจะจิ้มดูคุณช่องข้างล่างประวัติคุณชัดเจน ว่าช่องคุณทำเกี่ยวกับอะไรเขาก็ติดตามหน่อย เมื่อไหร่ที่เรายังเป็น user 4 5 6 7 8 9 ที่ TikTok ตั้งให้เรายังไม่เปลี่ยนอะไรเลยเขาก็ไม่ติดตาม แล้วก็บอกว่าเวลามาไลฟ์ไม่มีใครดูเลยช่องตัวเองไม่ชัดเจนไลฟ์ตอนไหนก็ไม่รู้ไม่บอกใครคนอื่นเลยมาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มาพูดอะไรก็ไม่รู้พูดก็ให้เพื่อนขึ้น1 2 3ห้องเต็มหมดเลย1 2 3 ชั่วโมงกลับไปแล้วก็ ฉันมาไลฟ์ทำไมวะ ฉันมาพูดเรื่องอะไรของฉันไม่เข้าใจว่าฉันมาพูดเรื่องอะไรนะคะเราดังนั้นเวลาเราออกมาไลฟ์สดเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราออกมาทำอะไร นะคะ ออกมาไลฟ์สด สร้างแบรนด์ของเราสร้างแบรนด์ก็คือ personal brand คือรูปร่างภายนอกรูปลักษณ์ personal ก็คือบุคคลนะคะจะโผล่มาแต่หน้าไม่ได้โผล่ทั้งตัวทั้ง กิริยาท่าทางออกมาให้หมดเลยมาสร้างให้คนอื่นรู้ว่าเราคือใครนี่คือการสร้างตัวตน สร้างตัวตนไม่ใช่โผล่มาแต่หัวนะคะมันโผล่มาทุกอย่าง แล้วบอกวันนี้มาให้คอนเทนต์นิดหน่อยนะคะจะมาบอกแค่ว่าบอสเปลี่ยนเวลาเป็นไลฟ์ 5 ทุ่มครึ่งนะคะแต่ก็เลยบอกนิดหน่อยแล้วกันนะคะบางหลายๆคนยังไม่รู้ว่า ออกมาปุ๊บ ฉันทำอะไรฉันทำอะไรสดอุ้ยฉันก็เปิดเพลงเต้นนะคะขึ้นห้อง3ห้อง4ห้องขึ้น3ห้องแล้วก็ คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะสร้างตัวตนนะคะเมื่อไหร่ที่คุณจะสร้างตัวตนกรุณาอย่าให้เพื่อนขึ้นช่องเล็กของคุณที่คุณตั้งขึ้นมา ทำไมอะคะ เมื่อไหร่ที่คุณให้เพื่อนขึ้นปุ๊บบอสฝนพูดไม่รู้เรื่องแล้วทำไมต้องไม่ให้ขึ้นปุ๊บเขาจะคุยกันระหว่างช่องใครพิมพ์เข้ามาก็ทักทายกันมั่วซั่วไปหมดนะคะดังนั้นเราเป็นผู้จัดเป็นเจ้าของห้องเนี่ย ไม่รู้ว่าจะ คนที่เข้าไปเขาแอบดูคุณข้างนอกเขาจะทักทายใครดีดังนั้นนะคะต้องชัดเจนนิดนึงในเรื่องของออกมาไลฟ์สด เราเป็นผู้จัดเราต้องลุยคนเดียวทำคนเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่วันนั้น เราอยากเชิญเพื่อนมาเป็น guest แขกรับเชิญของเรานะคะก็เชิญวันนี้จะมี guest นะคะมาเป็นแขกรับเชิญช่องเล็ก แล้วก็อย่าให้ใครขึ้นมั่ว ไม่รู้ขึ้นมาไม่รู้จักอะไรหนวดเคิ้มแต่งถอดเสื้อผ้าอะไรก็มีนะคะผิดกฎชุมชน นะคะ เยอะแยะเลยดังนั้นนะคะระวังนิดนึงในเรื่องของการขึ้นช่องเล็กถ้าคุณออกมาสร้างตัวตนนะคะไม่ต้องไม่ให้ใครขึ้นช่องเล็กคุณเด็ดขาดอย่างบอสฝนนะคะ น้อยครั้งที่จะมีคนขึ้นช่องเล็กของบอสฝนเองนะคะไม่ค่อยให้ขึ้น ดังนั้นเราคือผู้จัดเราคือเจ้าของ เราคือเจ้าของห้องเราลุยเลยค่ะเราเป็นผู้ control ห้องไม่ต้องมาขึ้นห้องฉันฉันให้ขึ้นคนเดียว ก็ดีดลงถ้าของเขาไม่โอเคเขาไม่สุภาพแค่นั้นเอง นะคะ นี่คือหลักของการสร้างตัวตนบน TikTok ไม่ได้ยากเลยแล้วก็ออกมาไลฟ์ประจำสม่ำเสมอออกมาไลฟ์มาไลฟ์มาไลฟ์นะคะให้มันรู้ไปว่าเมื่อไหร่ที่เราออกมาไลฟ์แล้วเราไม่มีใครมาดูเรา มันมีเดี๋ยวมันก็มีนะคะแรกๆเราไม่มี FC พูดไปคอมเมนต์ไม่มีก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้อง ว่าไม่มีคอมเมนต์ให้อ่านเลยก็ไม่ต้องอ่านนะคะก็พูดเรื่องของคุณพูดไปนะคะมันจะต้องมีคนบุคคลหนึ่งหรือใครก็ได้ที่มันมีเคมีตรงกับคุณเข้ามาสวัสดีจ้าเธอสวัสดีค่ะมันต้องมี นะคะ คนที่ไม่ดูคุณไม่มีใน TikTok นะคะมีแต่เขาแอบดูคุณข้างหลัง เมื่อเขาสนใจเขาจะเมื่อคุณพูดโดนใจเขาเขาจิ้มเข้ามาเลยสวัสดีติดตามนะ นี่ค่ะ คุณอย่าคิดว่าคนไม่ดูคุณไม่มีอยู่จริงไม่มีอ่ะ0 คน 1 คน 2 3 คน อย่างว่าไลฟ์กลางคืนอะค่ะ คนดูเยอะมาก ก็ตามได้นะคะใครไม่เชื่อ 5 ทุ่มครึ่งช่องบอสนะคะ 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งเป็นหลักร้อยตอนเช้าเราไม่มี FC แล้วก็มาเริ่มใหม่เริ่มปั้นใหม่ไม่มีใครเขาจะตามมาดูคุณหรอกค่ะเขาก็คนละช่วงตอนเช้าก็มาปั้นใหม่เธอชื่ออะไรเธอก็มาสวัสดีฉันพูดไปเมื่อมารับความรู้จากฉันฉันมารับความรู้จากเธอมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็คุยทุกวันค่ะคุยทุกวันทุกวัน เชื่อได้เลยค่ะเมื่อเราเริ่มไลฟ์ทั้งหมด21วันนี่คือทฤษฎี21วันนะคะ คุณจะเปลี่ยนไปคุณจะมีเพื่อนมากขึ้นจะมีคนอ้าวมาอีกแล้วคนนี้มาอีกแล้วเขาจะเข้ามาดูช่องคุณ อะไรก็ตามถ้าคุณมีอาณาจักรความรู้มีความรู้มาแบ่งปันยังไงเขาก็มาหาคุณค่ะ ถ้าไม่มีความรู้เมื่อไหร่นะคะ มาทำไมวะมาดูอะไรเขาก็ไม่มา หนึ่งนะคะ content is the king คุณก็เตรียมคอนเทนต์มาคอนเทนต์สำคัญที่สุด1 2 3 4 5คุณก็ออกมาพูดของคุณเลยพูดไป บางคนบอกโอ๊ยฉันไลฟ์สดแล้วฉันไม่มีใครดูฉันท้อไม่ต้องท้อค่ะ อย่างน้อยคุณได้ออกมาออกหน้ากล้องออกมาฝึกไลฟ์ออกมาฝึกพูดนี่คือช่องของคุณ นี่คือช่องของคุณนะคะไม่ต้องสนใจใครจะมาดูไม่ดูเรื่องของเขาขอให้คุณได้ออกได้ดึงศักยภาพของคุณออกมาให้หมดออกมาไลฟ์ออกมาไลฟ์ให้หมดเลยพูดไปให้หมดทำคลิปพูดทำคลิปทำคลิปเขาไม่มาดูก็เรื่องของเขาวันหนึ่งนะคะเมื่อคุณเก่งขึ้นมาอ๋อไอ้ที่ฉันพูดไม่มีใครมาดูฉันเพราะว่าฉันพูดไม่เป็น และประสบการณ์เขาจะคุณจะสอนคุณเองนะคะเรื่องของความปริมาณมันจะบอกคุณเอง ดังนั้นปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพเสมอออกมาบ่อยๆออกมาทุกครั้งออกมานึกปุ๊บออกมาจับกล้องไลฟ์ปริมาณมันขึ้นมา แล้วคุณภาพมันจะตามมาบางคนคิดว่าฉันไม่สวยฉันไม่ออกกล้องหรอกฉันแต่งตัวไม่สุภาพ ไม่จำเป็นค่ะนี่คือความเรียวคุณจะไลฟ์อะไรของคุณก็ไลฟ์ไปเลย ไลฟ์ไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจทั้งสิ้นนี่คือช่องของคุณคุณ create ช่องของคุณได้ไม่มาก็เรื่องของเขา นะคะ ก็อยากจะฝากไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะใครไม่มีนี่คือ FC ใหม่ทั้งหมดวันแรกของบอสฝนที่ออกมาไลฟ์ช่วงเช้านะคะ ก็อยากจะบอกว่าบอสเปลี่ยนเวลาไลฟ์แล้วไปไลฟ์ 5 ทุ่มครึ่งซึ่ง ครึกครื้นมากนะคะก็เลยวันนี้มาบอกว่า Merry Christmas นะคะแล้วยังจะให้อาชีพเสมอ ใครที่ ตกงานช่วงนี้นะคะ บอสฝน Business Owner เจ้าของร้านผัดไทยหอยทอดเลียจาน มา แบ่งปันในเรื่องของแฟรนไชส์ผัดไทยนะคะฟรี ราคา 39,000 เนี่ยบอสไม่ได้เก็บนะคะใครอยากขายผัดไทยใครอยากขายหอยทอด เอาไปทำได้เลยค่ะ โดยใช้คำว่าเลียจาน ตามด้วยสาขาของคุณตามด้วยเลียจานตามด้วยชื่อของคุณและก็จังหวัดของคุณเลียจานกอไก่ที่เชียงใหม่ตอนนี้มีทั้งหมด28สาขาแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ย มาจาก TikTok ล้วนๆนะคะนี่คือการออกมาสร้างตัวตนของบอส ที่จะออกมาแบ่งปันนะคะ ใครสนใจก็ทัก หาวิธีทักมา หน้าโปรไฟล์ของบอสทักมาว่าอยากสนใจหนูตกงานค่ะตอนนี้มีทั้งหมด28สาขาแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์แม้แต่บาทเดียว 39,000 เอาไปทำได้เลยค่ะฟรี คุณอย่านึกนะคะว่าการทำผัดไทย มันยากไม่ยากค่ะกำไรดีด้วยบอสฝนนะคะ จะบอกว่าสิ่งที่ได้ทั้งหมดเริ่มจากการขายผัดไทยแค่6เดือน สามารถจับเงินล้านได้ ผัดไทยห่อละ40ห่อละ50จานหนึ่งผัดไทยกุ้งสดอะไรเนี่ยมันทำได้จริงๆนะคะ ใครไม่รู้ใครอะไรทำไมต้องเป็นเลียจานนะคะถ้าใครไม่รู้จักคุณก็สามารถ search ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าผัดไทยหอยทอดเลียจานจะมีบอสอยู่หรือพิมพ์ไปที่ Facebook ค่ะติดตามได้เลยลองดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่าที่เขาพูดแล้วที่ออกมาไลฟ์ทุกวันออกมาสร้างตัวตนทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ บอส ได้ออก หลายรายการแล้วนะคะ ที่เป็นรายการทีวี ล่าสุดก็ออกรายการช่องผู้หญิงทำมาหากินนะคะช่อง31ช่องวันรายการผู้หญิงทำมาหากินก็ติดต่อบอสมาก็เอาไปออกรายการเขาและล่าสุด นะคะช่อง3รายการท้าพิสูจน์ challenge ที่เป็นหมอกล้องที่เป็นน้อง ใบเฟิร์นก็ติดต่อมาให้ไปออกรายการที่สตูนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่ามันติดในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะก็เลยไม่ได้ไปแต่รายการผู้หญิงทำมาหากินติดตามได้ที่ YouTube พิมพ์เข้าไปว่าผัดไทยหอยทอดเลียจานก็จะเจอบอสอยู่นี่คือการที่เราออกมาสร้างตัวตนบน TikTok ออกมาสร้างตัวตนบนออนไลน์นะคะอะไรก็ได้ออกมาสร้างออกมาสื่อทุกคนจะ สามารถเกิดได้ออนไลน์มันเป็นไปได้เสมอทุกอย่างในโลกของออนไลน์นะคะอย่าคิดว่า ฉันออกมาฉันจะขายอะไรดีอย่าเพิ่งขายมาสร้างตัวตนก่อนสร้างให้คนอื่นรู้ว่าเราคือใครนี่คือ personal brand ที่บอสจะมาแบ่งปันวันนี้นะคะ แล้วก็พูดซ้ำๆว่าคุณคือใคร ถ้าสนใจนะคะก็ทักบอสมา หนูอยากทำผัดไทยค่ะหนูอยากทำผัดไทยค่ะทักได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ เรียบร้อย บ่าย 2:35อีก5นาทีก็ขออนุญาตลงก่อนแล้วกันนะคะไม่มีคำถามใดๆว่าจะพยายามมา ให้บ่อยขึ้นนะคะให้บ่อยขึ้นเพื่อหา FC ใหม่ ในช่วงเช้าสำหรับก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ให้คำคมแล้วกันนะคะ คิดจะทำงานใหญ่อย่าใจน้อย อะไรนิดอะไรหน่อยหวั่นผวา หวาดสะดุ้งแม้เพียงเสียงนกกา วันข้างหน้าจะเป็นใหญ่ อย่างไรกัน ธรรมดาไม้สูงย่อมต้องล้ม คนติชมคุณ อย่าเสียขวัญ ฝันต้องเยี่ยมเทียมฟ้ากล้าฝ่าฟัน คุณเท่านั้นทั้งหมดลิขิตชีวิตคุณ โอเคนะคะวันนี้ไม่มีใครบอกบอสว่าเสียงภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่ามันอาจจะเป็นภาพแล้วไม่มีอะไรมันก็เลยกลายเป็นไม่มีใครเข้ามาทักทายนะคะก็ขออภัยนะคะไม่มีใครเป็นกระบอกเสียงให้เดี๋ยวกลับไปดูย้อนไลฟ์เองแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ God bless you ค่ะบ๊ายบายค่ะ